ในเคสนี้เป็นภาพการซ่อมนาฬิกานะครับผมนะครับเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับตอนนี้ลูกค้าแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะครับแล้วไปโดนสายแพรขาดนะครับผม
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับซ่อมสายแพรนะครับนาฬิกานะครับผม ครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวทำการจัดส่งกลับให้ลูกค้านะครับผมนะครับมีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ได้ดูวิดีโอของ ช่างอู๊ดนะครับแล้วก็ส่งมาซ่อมสายแพรนะครับผมเครื่องนี้ลูกค้า แกะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแล้วไปโดนสายแพรขาดนะครับทั้งสองเส้นเลยนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรานะครับช่างอู๊ดเรา มีเครื่องมือนะครับพร้อมทำงาน ต่อสายแพรเนี่ยชิ้นเล็กๆนะครับ เครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับผมเครื่องมือครบนะครับครับผมมีกล้องนะครับผมเพื่อทำงานชิ้นเล็กๆนะครับผมครับ ใคร สนใจจะซ่อมนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทาง LINE นะครับ Facebook หรือโทรมาก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าเห็นรอยสายแพรที่ขาดแล้วก็ส่งรูปนะครับ เราจะคุยกันเน้นคุยทาง LINE นะส่งรูปส่งอะไรแล้วเราก็จะตกลงราคานะครับผมนะครับแล้วค่อยส่งมานะครับผมครับสวัสดีครับ